หลังจากเข้าร่วม Brackeys Game Jam ครั้งแรกไปเมื่อช่วงต้นปี เดือนที่ผ่านมาเรากลับมาเข้าร่วมใน gamejam นี้อีกครั้งกับธีม Risk It for the Biscuit ซึ่งเรายังได้กลับไปใช้โปรแกรมทำเกม Boy GB Studio เจ้าเดิม ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีระยะเวลา 7 วันเช่นกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pong's Playground นะคะ หลังจากเข้าร่วม gamejam มาหลายครั้ง เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราสนุกที่สุดในการทำเกมก็คือการคิดเนื้อเรื่องและการทำ pixel art โดยที่เราไม่ค่อยชอบการทำโค้ดเสียเท่าไหร่ เราได้คำแนะนำจากเพื่อนว่าถ้าเราสนใจงานเขียนเกม เราควรเปลี่ยนจุดสนใจมาทำเกมที่เน้นเนื้อเรื่องแทนที่จะเน้น gameplay แทน เนื่องจากช่วงนี้เราเล่นเกม Baldur's Gate 3 ที่ผู้เล่นสามารถเลือกตอบคำถามแบบตรงๆ หรือจะใช้การโน้มน้าวหรือข่มขู่เพื่อให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการทำ gamejam ในครั้งนี้ เราจึงอยากทำเกมแนว Interactive Adventure ที่ผู้เล่นสามารถเลือกตอบคำถามต่างๆ ซึ่งแต่ละคำตอบจะนำไปสู่เนื้อเรื่องที่แตกต่างกันไป Risk it for the biscuit จริงๆ แล้วมีความหมายว่าการทำอะไรเสี่ยงๆ เพื่อผลลัพธ์หรืออะไรบางอย่าง แต่เราตัดสินใจตีความให้ตรงตัวไปเลย ด้วยการทำเกมแนวโจรกรรมที่ผู้เล่นจะต้องเข้าไปในโรงงานเพื่อขโมยสูตรบิสกิตมาให้ลูกค้า โดยผู้เล่นจะต้องพูดคุยกับตัวละครต่างๆ เพื่อคืบหน้าไปตามเนื้อเรื่อง หรือเพื่อหาข้อมูลบางอย่างที่จะนำไปใช้เพื่อไปต่อในด่านถัดไป เราจึงเริ่มการวางเนื้อเรื่องคร่าวๆ รวมทั้งการ plan ว่าคำตอบไหนจะมีผลลัพธ์ไปทางไหนบ้าง เมื่อได้เนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วเราก็เริ่มทำโค้ดใน GB Studio เพื่อทำบทสนทนาและผลลัพธ์ของแต่ละคำตอบ โดยใช้กราฟิกจากเกมที่แล้วมาใช้แทนไปก่อน แต่เนื่องจากตัวเลือกค่อนข้างเยอะกว่าเราจะทำตัวเลือกทั้งหมดรวมทั้งเขียนบทสนทนาให้สมบูรณ์ก็ใช้เวลานานถึง 3 วันแล้ว หลังจากนั้นเราก็เพิ่ม gameplay อย่างอื่นเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้เกมน่าเบื่อจนเกินไป อย่างระบบการแฮ็กซึ่งผู้เล่นต้องกดหาคำตอบหรือไปหาข้อมูลจากตัวละครอื่น รวมไปถึงระบบการต่อสู้ ซึ่งในตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าอยากทำอะไรดี เราเลยตัดสินใจเก็บไปทำเป็นสิ่งสุดท้าย ต่อไปในส่วนภาพนั้นเราไม่อยากทำตัวละครแบบจริงจัง เลยตัดสินใจทำเป็นตัวเหลี่ยมๆง่ายๆแทน ในส่วนของฉากตอนแรกเราอยากทำพิกเซลไซส์เดียวกับตัวละคร แต่พอทำจริงๆแล้วรายละเอียดค่อนข้างมาก เราจึงทำไซส์ขนาดเดียวกันก่อนที่จะขยายใหญ่ เพื่อให้ได้ภาพพิกเซลแบบน่ารักน่ารักแทน ตอนแรกเราไม่ค่อยแน่ใจว่าพอตัวละครกับฉากมีไซส์พิกเซลไม่เท่ากันแล้วจะดูแปลกมากไหม แต่มองรวมๆแล้วเราว่าก็ไม่ได้ดูแย่มาก และเราเองก็ไม่มีเวลาแก้ไขตัวละครแล้วด้วยเหมือนกัน เราเลยตัดสินใจปล่อยในส่วนนี้ไป เมื่อทำทุกอย่างจบ 2 วันสุดท้ายเราจะมีโอกาสนั่งทำระบบการต่อสู้แบบจริงจัง ระบบที่นิยมทำที่สุดใน GB Studio ก็คือระบบ Turn Based ซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว แต่เราไม่อยากลงรายละเอียดการต่อสู้ เช่น ผู้เล่นมีพลังชีวิตเท่าไหร่ มีพลังโจมตีหรือป้องกันมากแค่ไหน เพราะ 1 เราไม่อยากคำนวณตัวเลขว่าพลังแค่ไหนถึงจะเหมาะสม และ 2 เรามองว่าเกมนี้เน้นเนื้อเรื่องถามตอบ จึงไม่มีเหตุผลให้การต่อสู้เป็นระบบที่จริงจัง เราอยากได้อะไรที่ง่ายๆกว่านั้น จึงตัดสินใจเลือกระบบเป่ายิงฉุบเหมือนในเกมซุยโคเดนที่ผู้เล่นต้องเลือกระหว่าง 3 ตัวเลือกเพื่อเอาชนะศัตรู สิ่งที่ยากที่สุดคือเราต้องคิดตัวเลือกใหม่ เพราะเกมนี้ไม่ใช่เกมที่คุณมีพลังเวทมนต์ เราจึงต้องเลือกให้เหมาะสม ซึ่งเราเลือกเป็นต่อยยิงและป้องกันแทน นอกจากนี้เราเคยเห็นวิดีโอ YouTube สอนการทำโค้ด Turn Based ใน GB Studio แต่ไม่มีใครสอนทำเกมแนวเป่ายิงฉุบ เราเลยต้องคิดหาวิธีเขียนโค้ดออกมาให้ศัตรูสามารถสุ่มเลือกตัวเลือกได้ 3 อย่าง ซึ่งเราเองก็ต้องมีผลลัพธ์จากตัวเลือกของเราต่อตัวเลือกของศัตรูที่แตกต่างกันไป ถึงแม้ระบบจะไม่ซับซ้อนแต่เราก็ใช้เวลาทำโค้ดทั้งวันจนออกมาเป็นอย่างที่เห็นในเกม เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จำเป็นต้อง test เกมเพื่อหาข้อผิดพลาดและแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้อง ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการใส่เพลง ซึ่งคราวนี้เราก็ได้เพลงจากคุณทิปท็อปคอมแคทคนเดิมที่เราเคยใช้ในเกมก่อนหน้า เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อัปโหลดและส่งผลงานเข้าร่วม gamejam บน itch.io gamejam ครั้งนี้ให้เวลาโหวต2 สัปดาห์ เมื่อผลโหวตสิ้นสุดแล้วคะแนนรวมเราอยู่ที่อันดับ 722 ซึ่งถือว่าไม่แย่เลยจากผลงานที่มีการส่งทั้งหมดถึง 2,300 เกม โดยคะแนนสูงสุดของเราอยู่ในหมวด Visual ที่อันดับ 537 หนึ่งใน feedback ที่เราได้รับค่อนข้างมากก็คือตัว password ที่หาคำตอบได้ยากเกินไป ดังนั้นในครั้งหน้าเราอาจจะต้องปรับปรุงให้มีวิธีหลาย ๆ แบบที่ผู้เล่นสามารถหา password ได้นั่นเองนะคะ gamejam ครั้งนี้ถือว่าสนุกมากเพราะเป็นครั้งแรกที่เราเน้นไปที่เนื้อเรื่องแทนที่จะเน้นที่mechanic ของเกม ซึ่งถือเป็นสิ่งที่เราสนใจ ในอนาคตหากเราเข้าแข่ง gamejam อีกครั้ง เราคงเน้นทำเกมเนื้อเรื่องอีกครั้งสำหรับคนที่สนใจเล่นเกมเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ itch.io หรือจะกดที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ก็ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการชมวิดีโอในครั้งนี้และพบกันใหม่คราวหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย